รับอรุณ เจริญในธรรมทุกท่าน นี่ก็ เป็นเช้าวันที่13นะ คืนก็ได้พูดหลัก วิธีปฏิบัติ เกี่ยวกับอานาปานสติ คืนก็เรียกหมวดกายานุปัสสนา พูดแบบ เรียกว่า ไม่ได้ละเอียด พูดแบบคร่าวๆ ซึ่งโดยรายละเอียดจริงๆเดี๋ยวจะ ฟังท่านอาจารย์พุทธาส อาจารย์พุทธาสเดี๋ยว เขาก็จะเปิดหมวดนะอานาปานสติก็จะเปิดทุกหมวด หมวดกายาหมวดเวทนา หมวดจิตแล้วก็หมวดธรรมธรรมานุปัสสนา ซึ่ง จริงๆก็เรียกว่าสติปัฏฐานสี่นะ อานาปานสติ หมวดกายาก็มีสี่ขั้น เวทนาก็มีอีกสี่ขั้น จิตตาเนี่ยก็มีอีกสี่ขั้น แล้วก็ธรรมาก็อีกสี่ขั้น รวมทั้งหมดเป็น16ขั้นด้วยกันสมบูรณ์แบบ อานาปานสติสมบูรณ์แบบ บางทีก็เรียกสติปัฏฐานสี่ มีสติ ระลึกมีฐานที่ตั้งไปที่กายที่เวทนาแล้วก็ที่ตัวจิต แล้วก็ตัวที่ธรรมะเกี่ยวกับธรรมะ สรุป แบบนั้นมีสติระลึกไปที่ส่วนที่เป็นรูปธรรมหรือกาย ลมกายเนื้อเป็นรูป แล้วก็ มีสติระลึกเห็น รู้ ไปในเรื่องเวทนา เวทนาเหล่านี้ก็มาจากมีสัญญาด้วยสัญญาที่มาจากขั้นที่สี่เดี๋ยวก็อธิบายนั่นก็นะ มันมีสัญญา มีเวทนามีสัญญามีจิตตสังขารก็มีสังขารด้วย แล้วก็ตัวมีวิญญาณที่ไปกำหนดต่างๆนะ มีตัวจิตหรือก็เรียกวิญญาณด้วยตัวจิตหรือวิญญาณนี่ มโนจิตวิญญาณ เป็นธาตุธาตุเป็นธาตุพุทธศาสนานี่ต้องรู้จักคำว่าธาตุธาตุแปลว่าธาตุ ตามธรรมชาติเป็นนามธาตุ มันแล้วแต่ว่ามันเป็นทำหน้าที่ มโนแปลว่านึกเป็นนึกเป็นนึก มโนแปลว่านึก นึกก็เหมือนคล้ายๆพวกสัญญานึกขึ้นได้ในเรื่องในนาวในอดีต เขาเรียกมโน ถ้ามันทำหน้าที่คิด รู้สึกนี่เรียกจิต รู้สึกกับเวทนา มีความคิดขึ้นสังขารมีสังขารมีเวทนา แล้วก็วิญญาณนี่แปลว่ารู้แจ้ง รู้แจ้งทางตา รู้แจ้งทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและไปรู้แจ้งทางใจที่เกิดสัญญาเวทนาและสังขาร ซึ่งเป็นธรรมอารมณ์ ซึ่ง จิตเนี่ยคิดนึกรู้สึกได้รู้แจ้ง เป็นหน้าที่ของจิตมันมีคุณสมบัตินะ มีคุณสมบัติ รู้ไว้ว่ามันเป็นคุณสมบัติของจิต สามารถทำหน้าที่อย่างนั้น ทำอย่างนั้นได้ โดยไม่ต้องมีตัวตน โดยไม่ต้องมีตัวตน จิต แล้วก็หมวดจิตตานุปัสสนามีเวทนามีจิตตสังขารมีสัญญา แล้วก็มาหมวดจิตก็ว่าพูดถึงวิญญาณ วิญญาณก็รู้ถึงจิตก็รู้แจ้ง จิตทุกชนิดจิตตั้งมั่นจิตปล่อยจิต ปราโมทย์ต่างๆเป็นเรื่องของจิต ที่ ปฏิบัติแล้วมันสามารถ จิตที่เห็นจิตเห็นจิตในจิตในจิตไอ้เห็นจิตในจิตนี่มันแปลว่าเห็นจิตต้องบอกว่าเห็นจิตและสิ่งที่เนื่องกับจิต เห็นราคะเห็นโลภะเห็นโทสะเห็นโมหะ มันแยก จิตออกจากอารมณ์ หรือกิเลส เห็นจิตในจิตขั้นนี้ยากก็ยากเป็นไปตามลำดับ แยกโทสะเห็นกิเลส เห็นความคิด ที่มัน เป็นไปในทาง พยาบาทโกรธเกลียดกลัว แล้วแต่ แยกจิต จิตกับกิเลสไม่ใช่สิ่งเดียวกัน แต่ทั่วไปก็ว่ากิเลสมันก็เหมือนกับเป็นเนื้อเดียวกัน ก็กิเลสมันก็นั่น ทำหน้าที่สั่งร่างกาย ก็ต้องรู้จัก อันนี้ก็ฝึกไว้อานาปานก็แยกออกมา แยกจิตเห็นจิตในจิต เห็นจิตกับสิ่งที่เนื่องกับจิตภาษาพระเขาเรียก เจตสิก เจตสิกนี่แปลว่า สิ่งที่เนื่องกับจิต เวทนาสังขารก็เวทนาความรู้สึกสังขารความคิด สัญญาความจำ ถ้าไปอยู่ในอีกอันหนึ่งเป็นมั่นหมายมันเป็นอุปทาน อุปทานนี้ก็มีหลายชื่อ จิตตสังขารก็จิตสังขารก็ตัณหา จิตตสังขารตัณหา จิตมันปรุงแต่ง แต่งไปด้วยความอยาก ตัวอุปทาน อาจารย์ก็เรียกชื่อนันทิ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่านันทินั่นแหละคืออุปทาน หรือบางทีก็เรียกสัญญาสัญญาเป็นมั่นหมายการมั่น ยึดมั่นถือมั่นมั่นหมายเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นอุปทานเหมือนกัน สัญญานี่ก็แปลว่ามั่นหมาย แต่สัญญา ในขันธ์ห้า เขาเรียกความจำได้หมายรู้ อย่างนี้ คำพวกนี้ก็เป็นบาลีนิดหน่อย อาจจะต้องนั่นนิดนึง แต่ก็มีไม่กี่คำแต่ที่รู้ไว้ขันธ์ห้าเนี่ยสำคัญของพวกขันธ์ห้า นี่ก็ จิตบทจิต แล้วก็สิ่งที่เนื่องกับจิต ความปราโมทย์ความตั้งมั่นที่เป็นสมาธิก็เนื่องกับจิตจิตมันฝึกมันมีมันฝึก ขึ้นมามันก็มีลักษณะ เอกคตาจิตมีปิติมีสุขมีเอกคตาจิตที่มีจิตที่รวมตัวเป็นอารมณ์เดียว จิตปราโมทย์ความปราโมทย์ก็ไม่ใช่จิต สิ่งที่เนื่องกับจิตเช่นเดียวกัน จิตปล่อยสิ่งที่มาพัวพันกับจิตด้วยกำลังของสมาธิ นี่ก็แยกจิตออกจากสิ่งที่มาพัวพันอย่างนั้น นี่ก็12ขั้น13 14 15 16นี่เป็นพวกปัญญาล้วนๆพวกปัญญา ที่พูดมาหมดกายาเวทนาจิตมันเป็นสมถะสงบ แล้วก็มีความสมถะมีทั้งสมาธิมีทั้งสติมีปัญญา เจืออยู่บ้างเพราะการเห็น ถ้าคนฉลาดเฉลียวนี่ขึ้นเวทนาก็เห็นเวทนาเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปเลยก็ได้ ผู้ที่บรรลุธรรม เห็นเวทนาแล้ว เห็นเวทนาปิติสุขยังเป็นเวทนาความรู้สึก บวกเป็นพวกบวก เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของเวทนา เอาปัญญาเอา13 14 15 16เข้ามาเลยก็ได้ เห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นความที่ตั้งอยู่ธรรมทิตตาธรรมนิยาวตาอิทัปปัจจยตา ปฏิจจสมุปบาท จุดตั้งต้นของเรื่องก็คือเวทนานั่นเอง เวทนาเกิดตัณหาเกิดตัณหาอุปทาน จุดตั้งต้นก็อยู่ที่เวทนา เห็นเวทนามันเป็นสิ่งปรุงขึ้นมา อันนี้ที่บทเรียนในอานาปาก็เอาเวทนาทางบวก มาดู ให้จิต แยกจิตออกจากความรู้สึก บอกว่าจิต ความรู้สึกไม่ใช่สิ่งเดียวกัน เราก็เห็น ว่าเป็น โอ้นี่สักแต่ว่าเวทนา ความรู้สึกเพียงแต่ความรู้สึก เป็นเพียงความรู้สึก ไม่ใช่ตัวตน ไม่มีตัวตน จิตก็ไม่ใช่ตัวตนความรู้สึกที่มันเนื่องกับจิตก็ไม่ใช่ตัวตน เห็นมันเปลี่ยนแปลงเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา โอ้เป็นสิ่งเป็นกฎธรรมชาติตั้งอยู่ธรรมดา เป็นธรรมนิยาม เป็นกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาท สุญญตาว่างจากความหมายแห่งความมีตัวตน เช่นนั้นเองเป็นที่นั่น โอ้เป็นเช่นนั้นเอง เราเคยมันเป็นแต่กฎเกณฑ์ธรรมชาติอย่างนี้เองเราที่เคยโง่ เป็นหลงยึดถือจนเป็นทุกข์ขึ้นมาเนี่ย ปฏิบัติพุทธศาสนา ให้ปฏิบัติเพื่อหาความโง่ของตัวเองความโง่ของจิตเนี่ยในตัวไม่มีตัว ค้นหาที่เราไม่เคยยึดถือด้วยความโง่ แยกต้นเหตุของเรื่องก็คืออวิชชา ต้นของเรื่อง เกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปทาน ก็มีภาวะความมีความเป็นตัวตนชาติเกิดตัวตน ชาตินี้ อาจารย์พุทธาเรียกตัวกูของกูตัวเราของของเรา เรามีของของเรา ชาติเกิด ไม่ใช่เกิดจากบิดาท้องมารดา ไม่ใช่เกิดตอนนี้อันนี้มันเกิดทางจิตใจ หรือที่บางทีก็เรียกโอปปาติกะมันผุงเป็นเหตุปัจจัยใส่แล้วผุงออกมา เกิดโอปปาติกะผุงออกมาโดยไม่มี ก็จะออกจากครรภ์ออกจากไข่ออกจาก ทำคำอะไรต่างๆนะ ที่เขา อันนี้มันเป็น ปรากฏขึ้นตามเหตุปัจจัย จุดตั้งต้นมันอยู่ที่ผัสสะ พุทธศาสนาผู้เรียนเรื่องผัสสะเนี่ยปฏิบัติอานาปานสติ มีสติระลึกนะสติพัน ระลึก ที่ผัสสะ อย่าให้เกิดเวทนาถ้าเกิดเวทนาแล้วก็อย่าให้เกิดตัณหา เอาความรู้มาสติมาปัญญาก็รู้อ๋ออันนี้ ผัสสะ ถ้าเก่งเลยก็ผัสสะ เก่ง มองเห็นแต่ว่าสักแต่ว่ารูปอันนี้เป็นพวกบรรลุเร็ว ก็ยาก ผัสสะเราเห็น สักแต่ว่ารูป รสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ เรียกพายะ ที่ได้รับยกย่อง เอกกตาเป็นเอตทัคคะ เป็นเลิศทางพวกบรรลุเร็ว ที่ท่าน พุทธเจ้าท่านทรงสรรเสริญก็มีอยู่ท่านเดียว พอพูดเนี่ยเกิดอายตนะนอกในผัสสะ เกิด รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ สักแต่ว่ารูป รสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์ สักแต่ว่า มันสักแต่ว่ามันก็ไม่ จริงๆสักแต่ว่าธาตุ พุทธศาสนานี่ต้องรู้จักธาตุธาตุธาตุ รู้จักธาตุไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธาตุแม้แต่นิพพานนิพพานธาตุ ตั้งแต่ขี้ฝุ่นก้อนดินไปยัน ท้องฟ้าอวกาศจักรวาลจักรวาลเป็นธาตุทั้งนั้น ไม่เป็นรูปธาตุก็เป็นนามธาตุ แม้แต่นิพพาน นิพพานธาตุนิพพานธาตุเป็นที่ดับแห่ง รูปธาตุและนามธาตุ เป็นที่ดับแห่งนามรูป ภาษาบาลีเขาขึ้นนามก่อน นามรูปัง นามรูป แต่ภาษา ทั่วๆไปเขาเรียกรูปนาม ภาษาบาลีเขาเรียก นามรูป จิตเป็นนายถ้าจิตไม่ถูกกิเลสครอบงำจิตมันเป็นนายมันก็ ไปตามจิตจิต ร่างกายไปตามจิตจิตมันก็ บังคับร่างกายไปตามที่จิต ที่ไม่มีความรู้สึกว่ามีตัวตน ตัวกิเลสอันนั้นอย่างพระอรหันต์นะ พระอรหันต์ท่านไม่มีความรู้สึกมีตัวตนแล้วก็กิเลสแล้วจิตล้วนๆจิตสะอาดล้วนๆแล้วก็ทำหน้าที่ คิดนึกรู้สึกไปตามนั่นได้ที่ร่างกายยังมีอยู่ ส่วนโครงมันยังอยู่ก็ทำหน้าที่ มีแต่เขาจึงเรียกว่าพระอรหันต์นั้นมีแต่กริยา เป็นแต่มีแต่กิริยา ไม่มีกรรมไม่ได้เราก็ทำกรรมมันก็เกิดจากกิเลสมีเจตนาแล้วกรรม กิเลส ทำมันมีผล แต่พูด ของพระอรหันต์นั้นไม่มีกิเลสก็ไม่มีกรรมมีแต่เป็นกิริยา จิตท่านไม่มีความรู้สึกว่ามีตัวตนแล้วก็มีกิเลส แล้วก็ทำแสดงมีกิริยาทางคำพูดการกระทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์แล้ว นั่นเอง ก็เป็นธาตุอยู่นิพพานธาตุ ก็เป็นสมมุติพระอรหันต์ หรือโสดาบันสกทาคามี เป็นชั้นๆไปสกทาคามีนาคามีแล้วก็พระอรหันต์ เป็นลำดับละสังโยชน์ไปตาม เดี๋ยวก็ค่อยๆพูดไป แต่พุทธศาสนาต้องรู้จักธาตุรูปธาตุ นามธาตุ รูปธาตุก็ประกอบด้วยสี่อย่าง ประกอบด้วยดินน้ำลมไฟไฟลมก็แล้วแต่ ปฐวีอาโปเตวายโยเตโช เป็นภาษา บาลี พูดเป็นภาษาไทยก็ดินน้ำไฟลมลมไฟ ประกอบขึ้นเป็นรูป รูปหนึ่ง วัตถุชิ้นหนึ่งเนี่ยมันมี ดินน้ำลมไฟอยู่ในนั้น มันแสดงคุณลักษณะไม่ใช่ตัว ก็แล้วกัน ชิ้นหนึ่งนี่เรา ที่ตีเราตีของเราทำเสียงของทิเบต ทีนี้มันแข็งแข็ง มันแข็งแข็งมันก็อยู่อัน แล้วก็มีความชื้น น้ำมีความชื้นซ่อน อยู่ใน แล้วนี่จริงๆมันเป็นรูพุนวัตถุมันไม่ใช่เป็นเนื้อ มันมีช่องว่างของอากาศ ช่องว่างของอากาศ ลม แล้วก็มีอุณหภูมิ อุณหภูมิก็เป็นเรียกว่าไฟ คุณลักษณะของอันนี้ชิ้นหนึ่งเนี่ยวัตถุชิ้นหนึ่งนะมันมีทั้งดินน้ำลมไฟ ประกอบกันขึ้น อันนี้วัตถุธาตุ มีรูปธาตุแต่ ไม่มีนามธาตุ ไม่มีนามธาตุอันนี้นี่ก็ประกอบขึ้นด้วยดินน้ำลมไฟชิ้นนี้ก็ได้ ชิ้นหนึ่ง ร่างกายก็เหมือน ร่างกายล้วนๆนะล้วนๆมันก็แข็งแข็ง แล้วก็มีส่วนของ ความชื้น มีของเหลวมีความชื้น และใน ตัวรูปร่างเนี่ยมันจะมี มันไม่ได้เป็นผืนติดกันอย่างนี้มันมีรูพุน ในกระดาษเช่นยกตัวอย่างกระดูกก็ได้กระดูกเขาบอกมันกระดูกมันพุน เห็นไหม มันพุนหมายถึงว่ามีโพรงอากาศมีแทรก ผิวหนังก็เหมือนกันมันมีเซลล์ต่อกัน ระหว่างเซลล์ ที่ยึดโยงกันนี่ ก็มีช่องว่างของ ลม แล้วก็มีอุณหภูมิ แล้วแต่วัตถุที่นั่น อุณหภูมิความร้อนความเขาเรียกอุณหภูมิ เขาเรียกว่าเป็นไฟ มันไม่ใช่ไฟแบบที่เป็น แบบที่เป็นลุกโชนเนี่ยแบบนี้ อันนี้เป็นภาษาทางธรรมะ มันไม่ใช่ภาษาคนทั่วไปที่เข้าใจ ดินน้ำลมไฟประกอบขึ้นเป็นรูป เป็นรูป แล้วก็มี เขาเรียกรูปธาตุ เสร็จแล้วก็มีนามธาตุ นามธาตุ นามธาตุก็จิตจิตเป็นนามธาตุวิญญาณอย่างที่ว่าไปแหละหรือมโน แล้วแต่มันไปทำหน้าที่อันนี้เป็นนามธาตุ คิดนึกรู้สึกได้ จำ คิดนึกรู้สึกได้ มันไปรู้แจ้งไปทำหน้าที่ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจรู้แจ้งขึ้นมาเขาเรียกวิญญาณ ก็เรียกนามธาตุนามธาตุ คือขันธ์ห้าก็มี เวทนาสัญญาสังขารและตัววิญญาณนั่นเอง อีกสี่ รูปธาตุ รูปธาตุก็มีสี่ ดินน้ำลมไฟประกอบกันขึ้นเป็นรูป นามก็ทำหน้าที่ได้สี่ สัญญาเวทนาสัญญาสังขารความคิดและ วิญญาณก็คือรู้แจ้ง อีกสี่ นี่ก็เรียกรูปธาตุนามธาตุ ไม่มีคน เนี่ยที่เราเรียก ประกอบด้วยรูปธาตุนามธาตุเนี่ย ที่เรานั่งอยู่เนี่ยเราจะ เรียกสมมุติว่าฉันอาตมา สมมุติ เนี่ย รูปและนามรูปนามรูป นามรูป ขันธ์ห้าก็ได้ แต่พุทธศาสนาก็ต้องรู้ว่า ในรูปนามเนี่ยมีอายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจมีหก ทาง อายตนะหกใน ซึ่งเป็นคู่ของมันก็เรียกว่าอายตนะนอก คู่ของมันตาเห็นรูป หูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นรับรสกายสัมผัส จิตมีธรรมอารมณ์ แต่มันจะไอ้นั่นขึ้นมาได้ไม่ สัญญาในเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมอารมณ์ได้ต้องมีวิญญาณ วิญญาณทางตาวิญญาณทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจเขาไปทำหน้าที่ ถ้าโคงเปล่าๆนะโคงเปล่าๆไม่มีวิญญาณไปรู้แจ้งทางตา ไปทำหน้าที่ทางตาทางหู มันก็ไม่เรูปเรื่องขึ้นมา เหมือนคนตาย คนตายให้ตาเปิดดู ตาเปิดดูหูก็ไม่นั่นหูก็ไม่ได้เสียเลย จมูกก็ไม่ได้เสียหาย ก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่มีอะไรก็นอนเป็นเปลือกเป็นซากเลย มีวิญญาณทำหน้าที่ รู้แจ้งทางตาหูจมูกทุกอย่าง บางทีในพระสูตรพระเจ้าท่านมีตรัสไว้ ว่า วิญญาณหยั่งลงนามรูปย่อมเกิดขึ้น นี่ท่านก็ หลายๆท่านก็อาจจะ ในนี้ไม่เคยได้ยิน ในพระสูตรมีพระเจ้าท่านตรัสวิญญาณหยั่งลงวิญญาณทางตา นามรูปย่อมเกิดขึ้นหรือนามรูปเริ่มเกิดขันธ์ห้าขึ้น ถึงจะเกิดขึ้น ถ้าไม่มีวิญญาณไม่รู้แจ้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็เป็นนะเปล่าๆเป็นเปล่าๆ ไม่ได้เกิดปรากฏขึ้น ตาเห็นรูปเกิดจากสุวิญญาณสามอย่างรวมกันเรียกผัสสะ ในผัสสะหนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวก็จะไปช่วย เดี๋ยวก็แนะนำไปเลยก็ได้เดินเนี่ยก้าวหนึ่ง ทุกจังหวะทุกก้าวหนึ่ง ก้าวหนึ่งซ้ายขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ก็แล้วแต่แบบง่ายที่สุดแล้ว หนึ่งสัมผัส มีทั้งรูปนาม ท่านก็ไปดูเองไปแยกเองเราไม่แต่หลายคนในนี้ก็เคยฟังแล้ว หลายท่านยังไม่ได้ฟัง ท่านต้องไปแยกเองไปเห็นเอง ว่า ถ้าเราเฉลยแล้วมันไม่กลายเป็นจำท่านจำแต่มันไม่จริงของท่าน มันต้องไปแยกเอง ผัสสะหนึ่งหนึ่งหรือ จะหกจังหวะนี่ก็มีรูปนามอยู่หกรูปนามเกิดดับอยู่ แบบง่ายๆกันซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอนี่มีรูปนามเกิดดับ ทุกก้าว ถ้าเป็นจังหวะนี่ถ้าเป็นห้าจังหวะก็มีรูปนามเกิดดับห้าจังหวะ ไปดู เดี๋ยวว่าจากนั่งแล้วเดี๋ยวก็ไปเดิน ถ้าเดินนี่ก็หลายท่านก็ ถ้าเป็นท่านผมไม่รู้จักชื่อหรอกท่าน เป็นพระท่านคงมีปฏิบัติอยู่แล้ว เนี่ยแล้วก็ให้อิสระเดิน หลายท่านในนี้ก็ปฏิบัติมาแล้วที่ว่าเดินก็ไม่ได้คงท่านสมชายก็ไม่ได้ผมไม่ได้ไปเดินตามแบบใช่ไหม ที่เคยเมื่อก่อนก็เดินนำไป อันนี้ก็ให้อิสระเพราะวันนี้เดินกันเป็นนั่น แล้วก็จะใช้กรรมฐานของแต่ละท่านที่ เรียนมา แล้วก็ไปแยกดู แบบง่ายๆ ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอทุกก้าวทุกกระทบก็มีรูปนามก็ไปดูเอาแล้วไปแยกดูเอาเอง จะเห็นรูปธาตุนามธาตุหนึ่งผัสสะเนี่ยในมันผัสสะแล้วเนี่ย ผัสสะทางกาย รูปนามเกิดดับไม่มีคนเดินนี่สอนวิปัสสนาขึ้นไปแล้วท่านอาจารย์พุทธาเดินโดยไม่มีผู้เดิน มีแต่รูปนาม บางทีมันก็มีขันธ์ห้าบางทีก็มีเกิดความจำเกิดความคิดเกิดความรู้สึก ขึ้นในการเดิน นั่นแหละก็มีขันธ์ห้าแล้วขันธ์ห้าต้องมองเป็นขณะ เกิดเป็นขณะ รูปกับนามรูปกับวิญญาณเกิด ถ้าเกิดสัญญามีเกิดสัญญาในอดีตเรื่องในอดีตจำได้ในอดีต จริงๆไอ้รูป ไอ้นี่ดอกไม้มันเป็นสัญญานะ ก็คือจำได้ว่าเรียนมาจำได้ว่าไอ้นี่ดอกไม้ดอกชื่ออะไรมันเป็นสัญญา ดอกไม้เห็นดอกไม้เห็นต้นไม้ไอ้นี่มะพร้าวไอ้นี่มันเป็นสัญญา เพราะว่าเรียนมาจำมาคนก็บอกฟังมาว่าเขาไอ้นี่เรียกต้นไม้ไอ้นี่ต้นมะพร้าว เป็นสัญญา จำได้ว่าไอ้นี่ มะพร้าว เกิดสัญญาสัญญาดับไปมะพร้าวนี่น้ำหอมเอาน้ำหอมมะพร้าว เป็นสัญญาเป็นสัญญา รู้สึกโอเค น้ำมะพร้าวมีความไม่นั่นไว้ถ้าคนมีความเคยชินมีความไม่มั่นหมายไว้มะพร้าวชนิดนี้เราชอบ พอใจก็พอใจขึ้นมามีเวทนาแล้วก็คิดอยากจะ เอามาทาน ก็ยึดถือต้องทำเพื่อหาวิธีทำเพื่อมาเอามาทานก็เป็นมีภาวะมีการกระทำขึ้น กูจะ ทานมัน ปฏิจจสมุปบาทจะเกิดแล้วเนี่ยอยู่ไม่กี่ก้าวเกิดในนั่นแหละ ปฏิจจสมุปบาทสายปฏิจจ์เกิดแล้วในแวบเดียวเอง จึงต้องไปแยกจิตที่มีเป็นสมาธิหรือมีสติที่ฝึกมาอย่างดีก็จะเห็นแยกอย่างที่เรา พูดอย่างนี้ได้ ถ้าฝึก ไม่ได้ก็ไม่เห็นแล้วไม่ทันสติมาไม่ทัน ลึกไม่ทัน ก็ต้องฝึกต่อไปเท่านั้นเอง นะอันนี้ก็พูดนะสำหรับวันนี้ก็ เรื่องอานาปานสติสติปัฏฐานสี่เรื่องธาตุ เรื่องอายตนะ เรื่องขันธ์ ห้า ในกระแสปฏิจจสมุปบาท ก็พูดแบบนั้น วันต่อไปก็จะพูดให้ละเอียดละออลึกซึ้งขึ้นไป มากกว่านี้ ซึ่ง เป็นสิ่งที่ พุทธศาสนาเนี่ยเขาเรียนกัน ธาตุ เรียนกันเรื่องธาตุเขาไม่ได้เรียนเรื่องทานเรื่อง ศีลเรื่อง แล้วก็เรียนทีหลังนะ เขาเรียนเรื่องธาตุอายตนะขันธ์ ปฏิจจะอายตนะเกิดผัสสะ แล้วเกิดปฏิจจะมีขันธ์ห้าอยู่ในปฏิจจะเขาเรียนกันพวกนี้ เนี่ย นี่เป็นเรื่อง ปรมัตถสภาวธรรม เป็นเรื่องที่เป็นหัวใจในพุทธศาสนาที่ต้องเรียนเป็นสัมมาทิฏฐิชั้นโลกุตระ ซึ่งทั่วๆไปก็ไม่ค่อยได้สอนไปเป็นสัมมาทิฏฐิชั้นศีลธรรมโลกิยะศีลธรรม ซึ่งยังไม่ใช่ตัวที่เป็นพุทธศาสนาแท้นะหวังว่าท่านจะเข้าใจ ก็นำ สิ่งที่เราได้ นำเสนอ เอาไปใคร่ครวญพิจารณาแล้วก็ไปเห็นตามที่มันเป็นจริงอย่างที่เราว่ามานะท่านจะรู้ว่าเดินเดี๋ยวเราไปเดินนั่งก็ไม่มีผู้นั่ง นั่ง กายกับรูปไอ้ว่าเห็นลมลมก็เป็นกายจิตที่เป็นกำหนดที่ลมก็เป็นนาม รูปนามนั่งก็ไม่มีผู้นั่งเดินก็มีผู้เดินยืนก็มีผู้ยืน ทุกอิริยาบถไม่มีผู้ไม่มีคน เนี่ยท่านต้องไปดูไปเห็นไปแยกนะรูปนาม ออก เพราะท่านจะเข้าใจตามที่มันเป็นจริงแล้วเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานะ ผัสสะครั้งหนึ่งก็เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปหวังว่าท่านจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้และนำ ไป พิจารณาแล้วก็ใคร่ครวญให้ดีแล้ว ก้าวหน้าในจิตใจถึงที่สุดแห่งทุกข์ ทุกการทุกคนทุกท่าน เชิญ